วันนี้ร้านคุณครูมีออเดอร์ช่อดอกไม้ ช่อเล็กๆหนึ่งช่อค่ะ ลูกค้าส่งแบบมาให้ดูว่าอยากได้ประมาณไหนค่ะ เป็นช่อดอกไม้สด เน้นกุหลาบสีชมพู ถูกใจคุณครูเลยค่ะ คุณครูก็เลยปักแซมด้วยดอกยิปโซสีขาว แล้วก็ดอกเดซี่ที่มีกลีบเป็นสีขาว แล้วก็มีเกสรตรงกลางเป็นสีเหลืองๆนิดๆนะคะ ทำให้ดอกกุหลาบสีชมพูชมพูดูเด่นเป็นนางเอกขึ้นมาเลยจ้า อ้อ ลูกค้าขอการ์ดอวยพรอีกหนึ่งใบ ได้เลยจ้า สำหรับลูกค้าของร้านคุณครู คุณครูออกแบบให้ฟรีเลยนะคะ แล้วคุณครูก็ใช้ริบบิ้นผ้าซาติน ผูกโบคู่กับริบบิ้นผ้าแก้ว ดูสวยเลยทีเดียวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ช่อดอกไม้เล็กๆที่ลูกค้าอยากได้ ช่อนี้ 3 ใบแดงมีทอนนะคะ ร้านครูอ้อยดอกไม้สด ต้องขอขอบคุณลูกค้าผู้น่ารักมากๆเลยนะคะ